Porly Review มุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Porly Review ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้กัน รักนี้เธอมอบให้ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ตอนด้วยกัน บอกเล่าเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างหมิงฮุ่ยนางเอกของเรานั่นเองค่ะทุกคน สาวเก่งผอ.แผนก อาร์ แอนด์ ดี แห่งป่ายอันเทคโนโลยี และลูกชายสุดน่ารักแสนรู้ความอย่างฉวนฉวน ผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิด แต่แล้วเรื่องราวในชีวิตของสองแม่ลูกกำลังจะเปลี่ยนไปค่ะทุกคน เพราะว่าเรื่องงานของหมิงฮุ่ยนางเอกนั้นทำให้มีโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัทลงทุนบลูเบิร์ดที่มีประธานหนุ่มหล่ออย่างซินฉีหรือว่าพระเอกของเรานั่นเองค่ะ เป็นอดีตคนรักเก่าของนางเอกด้วยนะ แถมพ่วงด้วยตำแหน่งพ่อของฉวนฉวนค่ะทุกคน โดยที่ความรักของทั้งคู่ค่ะก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อนางเอกนะไปพบพระเอกตามนัดแทนเพื่อนที่มาจากสถานสงเคราะห์เหมือนกันกับพระเอกค่ะ ก็คือเขานัดกันไว้นั่นเองเพื่อนนางเอกกับพระเอกอะแต่นางเอกไปแทนนะทุกคน และการได้พบกันของทั้งคู่เนี่ยด้วยความที่บังเอิญมาเจอกันเนี่ยความรักมันก็บังเอิญค่อยๆก่อตัวขึ้นค่ะทุกคนที่พอผ่านระยะเวลาไปประมาณนึงแล้วเนี่ยการจะบอกความจริงว่าฉันมาเจอเธออะแทนเพื่อนของฉันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไงทุกคน เพราะว่ารักก็รักไปแล้วโกหกเขาเต็มๆอีก แถมบวกกับรู้มาว่าพระเอกนั้นป่วยเป็นโรคหัวใจอีกนะคะทำให้นางเอกเนี่ยกล้ากลัวๆที่จะบอกความจริงนี้ไปค่ะที่เราก็ต้องตามไปลุ้นกันว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่
已经五年了，
ห่างเหินกันไปหรือเปล่านะทุกคน หรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่เราไม่รู้เมื่อห้าปีก่อนที่ทำให้ทั้งสองต่างแยกทางกันไปทั้งที่ยังรักห่วงหาอาทรขนาด
我们应该忘掉过去，放过彼此。
我是想忘，
นี้ และการกลับมาเจอกันครั้งนี้หมิงฮุ่ยกับซินฉีจะสามารถสร้างครอบครัวที่สุขสันต์ให้ฉวนฉวนได้หรือเปล่า
可是老天不让我忘。
เพราะว่าตอนหลังเนี่ยพระเอกก็ได้รู้ความจริงแล้วว่าฉวนฉวนคือลูกชายของตัวเอง ลูกก็ชงเข้มเป็นกาวใจให้ขนาดนี้แล้ว กลับมาเป็นครอบครัวที่สุขสันต์กันเถอะนะคะใดๆก็คือตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อด้วยค่ะ โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะทุกคนเป็นการโคจรการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของคู่พระนางอย่างหวังจือฉีกับหวังอี้เหวินนะทุกคนจากป่วนรักงานแต่งทิพย์ที่เรื่องนั้นก็คือฟินน่ารักนุบนิบไม่ไหว เรื่องนี้ก็คือไม่แพ้กันเลยค่ะฟินจิตหมองน่ารักนุบนิบเช่นเดียวกัน อยากให้ตามไปดูความน่ารักความฟินนี้กันต่อในเรื่องด้วยนะคะ ความซึนๆมึนๆปากหนักปากแข็งของทั้งคู่ที่ชวนตามหนักมากทุกคน ชวนลุ้นว่าจะแสดงออกเมื่อไหร่ เผยถึงความในใจที่ยังรักอยู่ดีไหมนะ แค่กันห่วงใยกันแบบลับๆ ที่ก็ดูแล้วนุบนิบมุ้งมิ้งไม่น้อยเลยค่ะ ร่วมด้วยความน่ารักของฉวนฉวนก็คือน้องน่ารักมากทุกคนกอไก่ล้านตัวเลย รู้ความทันทุกสถานการณ์แล้วก็คือเล่นเก่งมากเล่นดีเวอร์ เคมีระหว่างฉวนฉวนนะคะกับคู่พระนางอย่างซินฉีหมิงฮุ่ยก็คือมีความแบบพ่อแม่ลูกค่ะทุกคน มีความเคมีเข้ากันหนักมาก ฉวนฉวนก็คือถือได้ว่าเป็นมือชงบาริสต้าฟันน้ำนมอันดับหนึ่งของเรื่องเลยค่ะ ชงหนักชงเข้ม ทำหน้าที่เป็นกาวใจให้กับพ่อแม่ได้แบบว่า ทำหน้าที่ลูกได้ดีสุดๆเลยค่ะ ตัวบทตัวเรื่องก็น่ารักนะคะ แถมร่วมด้วยคุณหมอโจทุกคนที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งหมอประจำตัว แล้วก็เป็นพ่อบุญธรรมของฉวนฉวนก็ว่าได้ที่แบบว่าตลกตรงที่พอเวลาพระเอกเจอกับพ่อโจทีไรอ่ะจะมีความงอนตุ๊บป่องตลอดตลอดอ่ะรู้สึกถึงกับว่าเหมือนการเสียตำแหน่งพ่อแล้วก็ตำแหน่งแฟนไปในเวลาเดียวกันค่ะ ถ่ายทอดบทออกมาได้น่ารักมุ้งมิ้งจริงๆ ซึ่งคู่ของพ่อโจที่แท้จริงแล้วนั้นก็คือสาวน้อยสายรุกสายบุกนะคะ ที่ดูไปก็น่ารักยิ้มฟินไม่น้อยหน้าคู่พระนางเลยค่ะทุกคน ลุกหนักมาก รวมถึงคู่เพื่อนสาวอย่างเฉามู่แล้วก็แฟนเด็กหนุ่มของเขานะคะ ที่ก็โอ้ยทุกคน นุบนิบมุ้งมิ้นฟินดีกับใจเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นน้องก็บุกก็สู้ไม่ไหว พี่สาวก็คือใจบางไปหมดแล้วค่ะทุกคน ฟินจินคู่นี้หนักมาก ที่สุดท้ายนี้ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกันทุกคน สามคู่สามรส พร้อมด้วยความน่ารักแบบพัดไซของฉวนฉวนนะคะ ตามไปลุ้นไปเอาใจช่วยครอบครัวนี้กันต่อด้วยนะคะ ในรักนี้เธอมอบให้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ ไปฟินไปอินกับความน่ารักของน้องฉุนฉวนต่อก่อนละค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย